สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจทุกๆท่านนะครับก็ เดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการของศึกลุมพินีโกสปอร์ตนะครับระหว่าง เทพบุตรเพชรเกียรติเพชรนะครับกับ รุ่งแสงตะวันสอพาราชนะครับก็ ยกสุดท้ายก็ ยังคงกอดรัดฟัดเหวี่ยงอยู่นะครับ อยู่ในช่วงของตอนนี้ก็โอ้โห ไอ้เจ้า รุ่งแสงตะวันนี่น่าจะโดนศอกนะโดนศอกที่ดั้งปลายจมูกนี่โอ้โห ทีมงานพี่เลี้ยงนี่น่าจะคัดเลือดไม่ดีนะ เลือดนี่โอ้โหเต็มหน้าเลยตอนนี้ดูน่ากลัวมากเลยเดี๋ยวแอดมินซูมให้ดูนะครับ โอ้โหดูเลือดนะฮะดูเลือดนะฮะ เลือดนี่เหมือนจะอาบอาบน้ำเลยนะเลือดท่วมตัวนะตอนนี้นะ แต่ว่าเจ้า รุ่งแสงตะวันนี่เป็นต่อหลายช่วงตัวแล้วตอนนี้แต่ว่าโอ้โหนี่เลือดขนาดเทพบุตรนี่ที่ตัวนี่เลือดเต็มไปหมดเลยนะฮะเหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งนาทีนะครับหนึ่งนาทีนะครับ ก็ต่างฝ่ายต่างพยายามคุมเชิงนะครับคุมเชิงของตัวเองนะ ก็ถือว่า ได้คนละแบบนะครับเทพบุตรนี่ได้ หลักเหลี่ยมฝีมือนะแข้งซ้าย ส่วนเจ้า รุ่งแสงตะวันนี่ได้ขยันนะได้ลูกเข่าได้ได้ได้ลูกขยันได้เดินนะ ก็เหลือเวลาอีกประมาณสามสิบวินาทีนะครับแต่ว่านี่ แต่ว่าจุดจุดจุดตรงนี้นี่มันจะเป็นเกมเปลี่ยนหรือเปล่านะครับเจ้า รุ่งแสงตะวันนี่โอ้โหที่ดั้งจมูกนี่รู้สึกว่า จะยุบไปหรือเปล่านะครับโอ้โหเลือดนี่ น่ากลัวมากๆนี่พี่เลี้ยงต้องต้องต้องคัดเลือดได้ดีนะเดี๋ยวขึ้นไปนี่ต้องคัดเลือดได้ดีนะ เพราะว่านี่โอ้โหเต็มหน้าเลยนะตอนนี้นะ ผมไม่รู้ว่าดั้งมันจะหักหรือเปล่าหรือว่าดั้งยุบหรือเปล่านะหรือว่าตรงไหนนะเดี๋ยวมันยังดูไม่ชัดนะครับ โอ้โหหมดยกสุดท้ายฮะหมดยกสุดท้ายรุ่งแสงตะวันนี่บอกว่าเมื่อไหร่จะหมดยกวะเนี่ย ก็คัดเลือดนะคัดเลือดเอาเอาผ้าชุบนะผมว่าต้องเอาผ้าชุบ โอ้นี่เลือดนี่เต็มเลยนะ เลือดเต็มเลยนะเลือดเต็มนะเดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินซูมให้ดูนะโอ้โหนี่โอ้โหหน้านี่ น่าจะโดนศอกนะโดนศอกที่ดั้งจมูกนะ โอ้โหพี่เลี้ยงอาจจะคัดเลือดไม่ดีนะ อ๋อโอเคน่าจะไม่มีปัญหาแล้วครับ แต่ว่าเลือดเยอะอ๋อที่ดั้งจมูกดั้งจมูกแตกนะดั้งดั้งจมูกแตก เลือดไหลอยู่นะต้องคัดเลือดใหม่นะต้องคัดเลือดเอาวัสลีนโปะก่อน ก็กรรมการ รวบรวมใบคะแนนแล้วก็ส่งให้กรรมการด้านล่างนะครับรวบรวมแล้วก็ หันไปชูมือให้กับทางฝ่ายน้ำเงินนะครับโอ้ รุ่งแสงตะวันสอพาราชครับพลิกชนะเทพบุตรเพชรเกียรติเพชรไปได้นะครับโอ้โหพร้อมด้วยเลือดนี่เต็มหน้าเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศหลังเกมนะครับ รุ่งแสงตะวันสอพาราชนี่ถือว่าทำสำเร็จนะครับน่าจะได้อัดฉีดประมาณราวๆประมาณห้าหมื่นนะฮะบนล็อกนะฮะ บนล็อกน่าจะได้ประมาณห้าหมื่นนะครับ ครับบรรยากาศหลังเกมนะบรรยากาศหลังเกมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ น่าจะไปรับอัดฉีดก่อนนะครับ นี่ครับเทพบุตรนะครับเทพบุตรผู้แพ้แต่ว่าก็ได้ศอกได้กินเลือดนะกินเลือดของ รุ่งแสงตะวันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะครับโอ้โหนี่รุ่งแสงตะวันนี่ โอ้โหมัน คัดไว้ก่อนนะครับต้องคัดไว้ก่อน อ๋อมันโดนตรงนั้นเนาะ ไม่โดนดังเอาพี่ซับไปก่อนเลย เออซับไปก่อนเลย ซับไปก่อนนะ ซับไปตรงนี้ ไม่งั้นมันย้อยโอ้โหเต็มชิบหาย แม่งจะเป็นลมไหมเนี่ย
เลือดมันมันอาจจะเป็นจุดตรงเส้น
เส้นเลือดพอดี
ให้หมอดูเลย
ถือว่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเย็บอยู่แล้วล่ะ
ถือว่าชัยชนะครั้งนี้นี่อาบมาด้วยเลือดนะครับ
นึกว่าตอนแรกนึกว่าดั้งไม่ใช่ดั้งแค่ตรงนั้น
หน้าผาก
แต่แต่แค่นี้เอง
ตอนแรกกลัวว่าเป็นดั้ง
ตอนนี้มันขึ้นไปตามเลือดไม่ได้ดูอ่ะ มันพุ่งมันพุ่งออกเลย ไม่ถ้าถ้าเลื่อนมาอีกนิดนึงนะเสร็จแล้วนะใช่ไหมมันเข้าตาหมอแต่หมอก็ต้องเอาลงอ่ะแต่ว่า มาตามร่องพอดี ใช่มันมาร่องพอดี
เต็มเลยนะครับ
เอาเอาเอาน้ำเย็นราดไปดิเอาเอาน้ำแข็งมาอัด น้ำแข็งมีป่ะ
ตรงไหนเนี่ย อ่ะเปิดให้เขาดูหน่อยว่า
มันมันไม่เยอะแต่มันลึก ใช่ฮะมันลึก
แต่เดี๋ยวไม่เย็บเดี๋ยวไม่เย็บเลย อย่าให้แผลมัน
แต่แผลไม่ลึกเท่าไหร่แผลยาวแต่แผลไม่ลึกเท่าไหร่
แผลลึกแผลลึกแต่ว่ามันมัน
ไม่ไม่ออกโป๊ะเลย
มันมันยาวยังลึกมันลึกอ่ะ ศอกคมชิบหายหน้าผาก
ก็ไม่ไหลแล้วลากเงี้ย ไม่ออกแล้วไม่ออกแล้วไม่ออกแล้วอย่าไปเช็ด
โอ้โหเลขมาด้วยเลือดนะครับ รุ่งแสงตะวันสอพาราชนะครับ
เนี่ยลาดอย่างเงี้ยไม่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 ไหลหรอกเลือด ลาดเงี้ยลาดเงี้ยไม่ไหลหรอก เย็นไว้ก่อน